เมื่อก่อนเวลาเราบอกว่าดึงหน้าเราก็ดึงหน้าอย่างเดียวครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้แล้วว่าเวลาคนไข้อายุมากขึ้นไม่ใช่ผิวหน้าอย่างเดียวที่หย่อนคล้อยนะครับมันมีไขมันใต้ผิวหนังที่มันหายไปด้วย
ค่ะ
ผิวจะบางลงเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยนอกจากการดึงหน้าครับเทคนิคใหม่เราเรียกว่า Modern Facelift นะครับคือมีการดึงหน้าด้วย
ทำไงคะ?
แล้วก็มีการทำ Fat Grafting หรือเติมไขมันเข้าไปทั่วใบหน้าด้วย
ด้วยไขมันของ
ไขมันของเราเองครับ เวลาเราทำเราก็จะดูดไขมันนะครับจากหน้าท้องหรือว่าจากต้นขามาปั่นแล้วมาสกัดให้มันมีตัว fat stem cell แล้วก็มีตัว
ค่ะ
พี อาร์ พี กับ เอส วี เอฟคำว่า
ค่ะ
เอส วี เอฟ คือ Stromal Vascular Factor นะครับก็มาจากการที่เราดูดไขมันคนไข้ครับแล้วเอาไขมันมาสกัดนะครับให้มีสารที่เรียกว่า
ค่ะ
เอส วี เอฟ อยู่ครับ
ระหว่างคนไข้กำลังนอนดึงหน้าเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่เลยครับ
อ๋อทำพร้อมกันไปเลย
ทำพร้อมกันไปเลย เพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
เอส วี เอฟ เนี่ยเขามีข้อมูลทางการแพทย์ครับว่าเวลาเราฉีดเติมเต็มทั่วใบหน้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นครับคุณภาพผิวดีขึ้น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดต่างๆเพราะฉะนั้นสุดท้ายครับคุณภาพผิวดีขึ้นและอีกส่วนหนึ่งครับตัว เอส วี เอฟ ครับเราจะผสมกับตัวไขมันที่เราดูดนะครับอันนี้จะมีการวิจัยทางการแพทย์ว่าทำให้ไขมันที่ฉีดเข้าไปครับมันติดทนนานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อัตราการสลายมันน้อยลง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการเติมไขมันถ้าเราทำดีๆครับสกัดดีๆ แล้วเติมเต็มได้ถูกต้องทางหลักการแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วทำครั้งเดียวก็จะอยู่ได้ค่อนข้างจะถาวรละจากเดิมที่ปีหนึ่งมันสลาย
อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับปัจจุบันเหลือแค่
ใช่ๆ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองพอทำเสร็จครับมันจะดูธรรมชาติมากมีอีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้ครับเวลาเราดึงหน้าเนี่ยสังเกตคนที่ดึงหน้าครับจะรู้สึกว่าเออทำไมโหนกแก้มมันเด่นขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเติมสารอะไรเข้าไปเลย
เพราะ
อันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่า Malar Auto Augmentation ครับ
เป็นยังไงคะ?
เพราะว่าจริงๆแล้วไขมันบนใบหน้าที่อยู่ตรงโหนกแก้มครับตอนสาวๆครับอายุน้อยๆมันจะอยู่ตรงตำแหน่งกระดูกโหนกแก้มพอดี
อ๋อ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่แต่พออายุมากว่าผิวมันหย่อนครับไขมันตรงโหนกแก้มมันจะ drop ลงมาไขมันในโหนกแก้มเนี่ยครับเรียกว่า malar fat pad นะครับซึ่งมันอยู่ในชั้น SMAS พอดีเลยครับดังนั้นเวลาเราดึงหน้าครับถ้าเราดึงหน้าในชั้น
ค่ะ
SMAS เนี่ยมันจะทำให้ตัว malar fat pad หรือไขมันที่มันตกเนี่ย
อ๋อ มัน มันย้ายที่
มันกลับขึ้นมามันย้ายกลับมาอยู่ในตำแหน่งโหนกแก้มพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่าเออหน้าเต็มขึ้นโหนกแก้มเด่นขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเติมเต็มอะไรเลย
เป็นกับทุกคนไหมคะ?
เป็นกับทุกคนที่ดึงหน้าในชั้นลึกนะครับต้องเป็นการดึงหน้าในชั้น SMAS
ก็ไม่ต้องเติมไขมัน
ใช่ครับเช่นเดียวกันครับคนที่แก้มตอบครับแต่ว่าพออายุมากเนี่ยไขมันกระพุ้งแก้มมัน drop ลงมาอยู่ตรงข้างๆคางเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
jowl J O W L jowl คือไขมันที่มันตกมาอยู่ตรงข้างคางบางคนคิดว่าต้องไปตัดไขมันออกจริงๆไม่ต้องครับเวลาเราดึงหน้าครับถ้าเราดึงในชั้น SMAS เนี่ยตัวไขมันเนี่ยมันจะถูกย้ายจากที่มันหล่นมากลับมาอยู่ที่กระพุ้งแก้มพอดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเติมเต็มอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปตัดมันออกครับมันทำให้ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ